สวัสดีครับทุกคน ผมได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่สมานสุธัมโม ที่ที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีครับ หลวงปู่สมานท่านคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ผู้สืบทอดยันตะกร้ออย่างครบถ้วน จากหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ บรรยากาศที่นี่สงบและร่มรื่นมากๆ สบายใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ที่ด้านหน้าจะมีร้านอาหารเล็กๆ ชื่อว่าร้านยายจุขายข้าวครับ และข้างๆ ก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ ชื่อว่าคอฟฟี่หน้าอู่ครับ ก็ใครที่เข้ามาหาหลวงปู่ หรือมารอเวลาเข้ากราบ ก็สามารถแวะพักจิบกาแฟทานข้าวได้ครับ มีทั้งก๋วยจั๊บ ข้าวมันไก่ ส่วนเครื่องดื่มก็มีให้เลือกมากมายครับ ทั้งโซดา กาแฟ นมปั่น และอีกหลายอย่างเลยครับ อาหารอร่อยมากๆ ราคาก็เป็นกันเองสุดๆ ก็ใครที่มีโอกาส Moorti Siam อยากให้ลองแวะเข้ามากราบหลวงปู่สมานดูนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระอีกรูปที่กราบได้อย่างสนิทใจจริงๆครับ และถ้าเกิดมีเวลาก็แวะมานั่งพักตรงข้างหน้าทางเข้า กินข้าว จิบกาแฟ สูดอากาศดีๆสักหน่อย และจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมที่พักสงฆ์เขายางหัก ถึงได้มีเสน่ห์มากขนาดนี้ Moorti Siam เล่าจากใจเพื่อฝากไว้บนแผ่นดิน ก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ